จะมาลุ้นเหรียญนะคะ ทุกๆรายการนะคะ และก็ บริษัทไทยประกันชีวิตนะคะใจดีมากนะคะ ติดต่อได้นะคะที่บูธไทยประกันนะคะ ถ้าสนใจมีตุ๊กตานะคะ ตัวใหญ่มากแจกเด็กๆนะคะ ให้กับน้องๆนะคะที่มาแข่งขันวันนี้ด้วยนะคะก็มาถึงทุนการศึกษาคอร์สเรียนอะไรต่างๆนะคะ มากกว่า3,000 บาทนะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะที่ได้รางวัลในวันนี้นะคะ และที่ขาดไปไม่ได้นะคะ สถาบันอีสานมิตรด็อกเตอร์เนะคะ
ตรงนี้คือซุปเปอร์ฮีโร่ของคุณพ่อคุณแม่และก็ของคุณครูทุกคน ดังนั้นเหรียญรางวัลของเรามาแนวซุปเปอร์ฮีโร่ค่ะหมุนปุ๊บเปลี่ยนพลังได้เลยใครอยากได้ขอดูมือหน่อยค่ะ
นะคะถ้าคำตอบเป็นจำนวนเต็มนะคะ ต่อไปนะคะคำตอบต้องเขียนให้ชัดเจนถ้าคำตอบเด็กๆมีสองคำตอบกรรมการจะไม่ให้คะแนนข้อนั้นเลยดังนั้นคำตอบไหนที่ไม่เอาให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายเท่ากับ Ready start. ข้อ2คือ12001ข้อ3 13001ให้หนูระบายวงกลมตรง student ID หรือรหัสตรงนั้นด้วยรบก กรมการนะคะช่วยดูด้วยค่ะ ว่าน้องระบายรหัสถูกต้องไหม Ready start. เสียงด้วยนะคะคุณครูด้วยนะคะ Ready start.
สวัสดีค่ะ ดิฉันดรจิตราพีชพัฒน์นะคะ นายกสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทย การจัดงานครั้งนี้นะคะสำเร็จลุล่วงด้วยดีด้วยความร่วมมือนะคะ จากศึกษาธิการภาค 13 นะคะ ร่วมกับสมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติประเทศไทย ได้จัดงานการแข่งขันชิงแชมป์คณิตศาสตร์และคณิตคิดเร็วระดับภาคอีสานประจำปีพุทธศักราช 2567 นะคะ โดยในครั้งนี้มีเด็กๆเข้าร่วมแข่งขันทั้งสิ้น 567 คนนะคะ แบ่งเป็นประเภทคณิตศาสตร์ 266 คน และก็ประเภทคณิตคิดเร็วนะคะ 374 คนนะคะ เด็กๆเดินทางมาจากทั่วภาคอีสานนะคะ เป็นการจัดแข่งระดับภาค มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้เกิดการ ตื่นตัวนะคะในการ พัฒนาตัวเองทางด้านทักษะทางด้านคณิตศาสตร์ และก็ให้คุณครูได้มีโอกาส ฝึกซ้อมผู้เรียนนะคะค่ะเมื่อแข่งระดับภาคเสร็จแล้วเด็กๆจะไปแข่งกันระดับประเทศนะคะในวันที่ 6 เมษายนที่กรุงเทพมหานครนะคะหลังจากนั้นก็จะคัดเลือกตัวแทนไปเข้าร่วมแข่งขันในระดับนานาชาติในลำดับต่อไป ซึ่งในปีนี้เราจะไปแข่งกันที่ประเทศฮ่องกงนะคะ
มีวิชาอีกวิชาหนึ่งนะวันนี้พระอาจารย์จะมาแนะนำนะ ทั้งน้องๆหนูๆและก็ทั้งคุณครูและก็ ผู้ปกครองโยมคุณพ่อคุณแม่นะวิชานั้นคือวิชา สมาธิ หนูๆจะแพ้จะชนะอยู่ที่สมาธินะลูกเนี่ย เราแข่งเนี่ยต้องมีสมาธิใช่ไหมต้องเร็ว ทำยังไงให้จะมีสมาธิให้ได้ ดังนั้น เพราะว่าสมาธินี่แหละ จะใช้ กับทุกอาชีพ
I come from Anytime Fitness.
Okay, to listen to the teacher.
Okay. For in your hongbao.
I want to save my hongbao for something special.
22 เพิ่ม 50 ลด 71 เพิ่ม 92 เพิ่มอีก 60 คำตอบคือ
153.
เพิ่ม 7 ลด 5 เพิ่ม 8 ลด 6 เพิ่ม 5 คำตอบ 9 ถูกต้องนะคะค่ะ ข้อต่อไป 708 708 นะคะ คูณด้วย 9
6,372
6,372 เก่งมาก
สมาคมลูกคิดและคณิตศาสตร์นานาชาติ มีเครือข่ายทั่วโลก และมุ่งมั่นพร้อมใจกันส่งเสริมทักษะความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ให้กับเยาวชน โดยมีการจัดการแข่งขันในระดับภูมิภาค ระดับประเทศเป็นประจำทุกปี และความสามารถของนักเรียนก็ได้ยกระดับ
Congratulations and celebrations. We know you could do it. Congratulations and celebrations. We love you. You are so amazing. Congratulations on reaching new heights. Congratulations and celebrations. You are a star. On this special day, we just want to say congratulations and good luck in all your life.
All day happiness from sunrise to sunset. Da, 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 da. Congratulations and celebrations. Hope your day is as wonderful as you are.
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารู้ว่าคุณนั้นทำได้ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารักคุณ คุณช่างมหัศจรรย์ขอแสดงความยินดี ในการก้าวไป สู่ความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ คุณนั้นคือดวงดาว ในวันพิเศษวันนี้เราต้องการเพียงพูดว่า ขอแสดงความยินดีและขอให้ท่านโชคดีตลอดไป ขอให้ตลอดวัน มีแต่ความสุข จะดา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 ดาดาดา จากพระอาทิตย์ขึ้น จนพระอาทิตย์ตก หวังให้ทุกๆวันของคุณ เป็นเลิศเหมือนตัวคุณ
Congratulations and celebrations. We know you could do it. Congratulations and celebrations. We love you. You are so amazing. Congratulations on reaching new heights. Congratulations and celebrations. You are a star. On this special day, we just want to say congratulations and good luck in all your life. All day happiness from sunrise to sunset. Da, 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 da. Congratulations and celebrations. Hope your day is as wonderful As you are.
ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารู้ว่าคุณนั้นทำได้ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ เรารักคุณ คุณช่างมหัศจรรย์ขอแสดงความยินดี ในการก้าวไป สู่ความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีและฉลองให้กับคุณ คุณนั้นคือดวงดาว ในวันพิเศษวันนี้เราต้องการเพียงพูดว่า ขอแสดงความยินดีและขอให้ท่านโชคดีตลอดไป ขอให้ตลอดวัน มีแต่ความสุข จะดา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 ดาดาดา จากพระอาทิตย์ขึ้น จนพระอาทิตย์ตก หวังให้ทุกๆวันของคุณ
ความสำเร็จในครั้งนี้นะคะ
เป็นเลิศเหมือนตัวคุณ
ดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านศึกษาธิการภาค 13 นะคะท่านรักษาการนะคะท่านผู้ตรวจราชการชัยณรงค์ป้องบ้านเรือนะคะที่ได้ให้เราจารึกชื่อของท่านลงบนถ้วยรางวัลของเด็กๆแล้วก็บนใบประกาศให้กับผู้เข้าแข่งขันคุณครูผู้ฝึกซ้อมแล้วก็ผู้บริหารสถาบันต่างๆที่ส่งนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทาง Terminal 21 Korat นะคะขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนการจัดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสถาบันจิตวิทยาดร.เมี่ยงเองนะคะแล้วก็แอนนี่ทอล์กไทยประกันชีวิตนะคะแล้วก็ฮาร์เบอร์แลนด์นะคะแล้วก็รวมกูดแดนซ์นะคะที่ได้ส่งเด็กเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะต้องขอบคุณทุกท่านขอบคุณคณะกรรมการจัดงานเราเตรียมงานกันเหนื่อยค่ะประมาณ3เดือนกว่าจะเสร็จงานนี้นะคะขอขอบคุณผู้บริหารสถาบันทุกท่านที่ส่งเด็กๆเข้าร่วมแข่งขันขอบคุณคุณครูผู้ฝึกซ้อมขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ทำให้งานนี้ประสบความสำเร็จและก็ทีมงานที่จัดงานแข่งขันทุกคนเลยนะคะแล้วก็โอกาสหน้าในปีหน้าเราจะมาพบกันใหม่ในช่วงประมาณนี้ของทุกๆปีนะคะเพื่อจะให้เด็กๆได้มีสนามในการพัฒนาฝีมือนะคะแล้วก็เด็กๆก็จะได้รับรางวัลเป็นของรางวัลกลับไปนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับแน่ๆแล้วก็คือเรื่องของการพัฒนาทักษะทางการคำนวณทักษะทางคณิตศาสตร์นะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ในงานต่อไปค่ะ
มีแต่ความสุข
สวัสดีค่ะ
จะดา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 ดาดาดา จากพระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตก หวังให้ทุกๆวันของคุณ เป็นเลิศเหมือนตัวคุณ
Congratulations and celebrations.